ช้นะ
การใส่พวกสถานะต่างๆนะครับ
ลองเปิดดูทันไหม
กันพอดี deck Iron Man มันยังไม่มีให้ลองนะครับ แต่ว่าจะเน้นการ combo พวกสถานะ
อันชื่ออะไรนะคะ
อยู่ใน C plugin นะครับ ชื่อ ยู วี Master
แมนอะไรอย่างเงี้ย
ยู อ๋อ
นะครับ สุดท้ายแพ็คฮีโร่สไปเดอร์แมน
มันไอหน้าต่างอย่างเงี้ยมันชอบปิดนะครับดังนั้นเราคลิกไอตรงไอคอนที่มันเป็นรูปกลมๆ
เอ่อ deck ที่ ว่าเล่นเล่นไม่ยากแล้วก็สนุก นะครับ
แล้วก็ลูกศรเนี่ย
เปรียบเป็นแบบว่า
ดันมุน
เอ่อถ้าเกิด
บนซ้ายนะครับคลิกไว้นะครับ ให้มันเป็นเมนูอย่างนี้
ข้าม
เพราะว่า
ปุ๊บเราลงได้
เราจะทำงานกับมัน
ลงไอ้นี่ปุ๊บ summon Spider-Verse ขึ้นมาปุ๊บ
ระยะหนึ่ง นะ ยู วี Master นะครับ จะทำงานกับมันระยะหนึ่งนะครับ ให้เรานะครับทำงาน บน โคลนนะครับ หมายถึงว่าเราจะ Copy ตัวนี้คือการทำงานของมันคือมันจะสร้างโคลนของตัวนี้ขึ้นมา เพื่อกาง ยู วี นะครับ แล้วเอา ยู วี Copy จากตัวโคลนมาใส่ตัวจริงนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรนะ ดูเช็คช่องนี้นะครับ ดูตรง cursor ผมเห็นไหม วัวผู้วาบอยู่เนี่ย อ่ะ ผมจะตั้งนะครับเป็น symmetry นะครับ แล้วก็คลิก polygroup ด้วย เพราะเรามี polygroup แล้วใช่ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะกาง ยู วี เนี่ย โดยคำนึงถึง polygroup ที่เราแยกไว้นะครับ คลิกสองอันนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆ ไม่ต้อง work on clone กันนะนะทำบนตัวมันนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ครับ enable control painting นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ให้คลิกไปนะครับ ที่จริง work on clone ดีกว่านะ work on clone ดีกว่าเพราะมันเป็นสีขาวครับ มันดูง่ายหน่อย work on clone นะครับ มันจะสร้าง cloning ขึ้นมา คือตัวอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย โดย สังเกตดูนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่บน ซี แอล Globular Low นะครับ ซี แอล ก็คือย่อมาจาก clone นะครับ ส่วนตัวเดิมของเราเนี่ยจะเป็นชื่อชื่อเดิมแหละ จะมี underscore หนึ่งเพิ่มมาตรงท้ายนะครับ เราสามารถสลับการทำงานได้นะครับ แต่ตอนนี้เราทำงานเพื่อกาง ยู วี กับโคลนตัวนี้ก่อนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเปลี่ยนมาใช้ material ประเภท skin shader นะครับ สีขาว เพราะว่าเราทำงานกับ enable control painting เนี่ย เรากด protect นะครับ สังเกตดูหัว brush นะครับ ของตัวนี้นะครับ ให้ปรับเป็น อาร์ จี บี เอา Z add ออกนะครับ เป็น standard brush นะครับ protect นะครับ หัว brush นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ นั่นหมายถึงว่า ส่วนไหนที่เราต้องการจะให้มันไม่ใช่ตะเข็บนะครับ เราก็จะ paint ตรงนี้ก็คือเราจะเก็บมันไว้ ไม่ให้มันแบ่งแบ่งตะเข็บตรงนี้ เห็นไหมสังเกตดูผม paint มาแล้วทะลุไปถึงฝ่าเท้าเลย นั่นหมายถึงว่าเวลาผมเตรียมเนี่ย ผมก็ต้อง เหมือนทำไอ้เนี่ยครับ เหมือนใช้ Pay build up อ่ะเราก็ต้องทำ brush ให้มันเป็น auto mask นะครับ แล้วก็ black face mask ไปก่อนนะครับ เวลา paint ข้างบนมันจะได้ไม่ทะลุไปถึงข้างล่างนะครับ เห็นไหมแบบนี้ คือ ช่วงที่เป็นหน้าขาเนี่ย ผมไม่อยากให้เป็นรอยตะเข็บ คุณนึกถึงเสื้อผ้า เราก็ไม่อยากมีตะเข็บมันอยู่ตรงหน้าถูกไหม ส่วนแขนนี่ก็เหมือนกันครับ ผมไม่อยากให้ตะเข็บมันอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเห็นเยอะ มันก็เหมือนเสื้อผ้าเรานั่นแหละ ตรงหน้ามันก็เหมือนกันนะครับ เราจะ protect ส่วนพวกนี้ไว้นะครับ ส่วนหางเนี่ย ผมจะ protect ตรงนี้ ส่วน attract นะครับ ก็คือส่วนที่คิดว่าเรายอมให้มันเป็นตะเข็บได้นะครับ ถ้าเรา paint ไปเนี่ยครับ เดี๋ยวนะหัวบัตรมันเยอะไป มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เช่น ผมอยากให้ตะเข็บมันอยู่แนวนี้ อยู่แนวนี้ก็คือเรากำหนดตะเข็บเองได้เลยนะครับ คุณสังเกตดูตอนที่เรากาง ยู วี ในมายาเนี่ย เราก็ต้อง move กับซิลมันใช่ไหม ใต้คอเงี้ยเป็นตะเข็บได้ หลังหูนี่ก็เป็นตะเข็บได้ นี่ก็ซิปหลังนะครับ เหมือนใส่ชุดนะ erase ก็คือเอาไว้ลบสีที่เราไม่ต้องการ นี่คือประมาณนี้ นี่หลักการคร่าวๆนะครับ จากนั้น เราสั่ง unwrap นะครับ ไปเลยนะครับ คำสั่ง unwrap นะครับ ปุ๊บ มันก็จะทำการ unwrap เรา เราอยากรู้ว่า ยู วี เรากางมายังไง ให้ไปคลิกตรงนี้ flatten นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ ยู วี ของ Gomora ของผมนะครับ ได้แล้ว เสร็จแล้ว ตรงนี้อาจจะแปลกๆหน่อยไม่เป็นไร unflatten จากนั้นเนี่ย ตัวนี้มันเนื่องจากเป็นตัวโคลน ผมก็จะ copy ตัว ยู วี ตัวนี้นะครับ แล้วกลับเข้าไปทำงานที่ตัวต้นฉบับ อ่ะ ตัวนี้ แล้วผมก็ paste ยู วี มันเข้าไป ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ดู sub ทู ตัวนี้ก็คือจะเป็นโกโมล่า ที่ผมทำ เปลี่ยน material กลับไปเป็นขี้ผึ้งต่อนะครับ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนกลับด้วยนะครับ เยี่ยมเป็นสีขาวไปเลย โอเค ทุกคนทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ มาเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับเอ่อ texture map create from polypaint นี่ไง ผมได้ texture map มาแล้ว ตัวนี้มี ยู วี แล้วนะครับ โอเค งงไหม
<chuckles>